สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรากลับมาอีกแล้วนะครับกับ NightMarket ตามคอนเซปต์รายการเขานะครับ NightMarket เท่ากับ free content นะครับเราจะตั้งชื่อรายการดีนะครับว่า NightMarket สุดจะเด็ดที่เห็ดหายตัวฉันนั้นหนะหมาย skin สวยแต่ว่าโชคของฉันนั้นแม่งควายถึงจะรวยแต่ก็ซื้อ skin ไม่ได้เอ่ย สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นกรแปดดีๆนะครับสำหรับรายการ NightMarket อะไรอะไรนะชื่อยาวชิบหายเลยก็วันนี้นะครับเราจะมาเปิด NightMarket กันนะครับคือมัน late มาหลายวันแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งว่างนะครับก็เราจะมาเปิดในวันนี้นะครับเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่รอช้ามาโอ้ยมีแต่สีดีๆนะคือบอกเลยว่าวันนี้นะครับเราจะไม่ซื้อ skin อะไรทั้งสิ้นนะครับยกเว้น skin Judge นะคือ Judge นี่คืออยากได้มาก Judge กับ Shorty เนี่ยเราไม่รอช้านะครับเรามาเปิดที่สีทองก่อนเลยดีกว่าเพราะมันเป็นมีดไงคือมีดเราไม่น่าซื้ออยู่แล้วถ้ามันไม่ใช่แบบไม่ใช่มีดอะไรที่แบบขวานอะไรเงี้ยเพราะเราคือจริงๆอยากได้ขวานนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ขวานเราก็ไม่อยากซื้ออยู่แล้วนะครับเปิดกันเลยนะครับอันแรกเป็น มีดหั่นปังตอนะครับเป็นมีดปังตอนะครับราคาเออสามร้อยกว่าบาทนะครับถือว่าลดเยอะอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปที่มีดอันต่อไปเลยนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันมีดขวานโอ้ยไอ้อันนี้ดีอันนี้ดีเรามาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะครับก็คือปืนนะครับปืนอยากได้ skin Judge มากพูดแค่นี้เนี่ยคือตอนนี้คือไม่มี skin Judge อะตอนนี้คือผมใช้ skin เอ่อ แอล จี บี ที คิว นะครับเราจะมาเปิดกันเลยปั๊บ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> Valorant Go Volume สองนะครับคือผมไม่เคยเห็นคนเล่น skin นี้ในเกมเลยมันมีคนใช้ skin นี้ด้วยเหรอไปครับเราไปอันต่อไปเลยเพื่อเป็นการรอช้ามาเปิดมาเป็นบักกี้นะบักกี้คล้ายๆจัดแต่คือผมมี skin บักกี้อะไรเงี้ยไป มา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  ไปมามา จัด จัดแม่ ก็นะครับอืมนี่เป็น ประวัติศาสตร์นะครับใน market ที่ผมรู้สึกว่ามันเกลือที่สุดแล้วนะครับไม่เคยจะรู้สึกแบบว่าเปิดใน market แล้วมันเกลือขนาดนี้คือดูแต่ละอันไม่มีอันไหนที่ใช้ได้เลยอะเอาจริงๆนะ <laughs> โอ้ my god แต่แต่สวยอยู่นะไออันนี้สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้เลยเนี่ยไม่ได้เลยโอ้จบแล้ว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 ไม่หมายถึงคลิปเนี้ยจบแล้วนะครับก็นะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก่อนจะไปนะครับเราจะฝากกรอีกกรหนึ่งนะครับใน market สุดเกลือเบื่อเต็มทนพี่ก็คนน้องอย่าทำอย่างนี้พี่นั้นอยากได้ skin ที่มันดี ขอน้องพี่ครั้งหน้าอย่าได้เจอกันอีกเลยสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เสียเวลาเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเอ่อสองนาทีครึ่งนะครับไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะสองนาทีครึ่งเพิ่มไม่ถึงด้วยนะครับดังนั้นนะครับเราจะต่อด้วย ร้าน Golden เติมเกมครับ ร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ไอ ดี ในการเติม หากสนใจแอดไลน์ แอด Golden เติมเกม อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ ฮ่าแล้วเรากลับมาอีกรอบนึงนะครับ แล้วใครคิดว่าคลิปจบแล้วนะครับ โดนหลอกไปสินะครับ คลิปยังไม่จบนะครับ แล้วกลับมาใน ไอ ดี รองนะอู้หูละเอ้ยเชี่ยมันเหมือน ไอ ดี หลักเลยว่ะ การจัดวางอะแต่ขอของอย่าเหมือน ไอ ดี หลักนะ ไม่เอานะเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอา มาครับแล้วเปิดที่มีดก่อนเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการรอช้าปั๊บปั๊บถ้าของแม่งดีกว่า ไอ ดี หลักทำไงอะนี่ไงกูว่าแล้วอู้อันนี้อยากได้มากนะครับ ดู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 ตอนฟันดูตอนฟันดูตอนฟัน วับวับเอ้ยโคตรเท่มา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 เรามาเปิดดูปืนกันเลยดีกว่านะครับ ไปอันแรกนะครับ โอ้ยทำไมมึงไม่มาไอดีหลักเอ้ยอะไรวะเนี่ย เปิดมาไม่เป็นจัดอีกการทำไงอะโอ้โห อะไรเนี่ย skin น้ำแข็ง อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าไม่ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่เราไม่ใช่สายออเปอเรเตอร์อยู่แล้วไง แล้วเปิดมาเป็นเมดพัง อันนี้เรามีแล้ว ไอ ดี หลัก เฮ้อ ไอ ดี รองไม่มีไง ไอ ดี รองไม่เคยเล่นด้วยซ้ำครับ ไปต่อไปที่ skin สุดท้าย ป๊าบเป็นแอร์เลสนะ อันนี้แม่ง skin ดีๆ ทั้งนั้นเลย พอกันทีกับเกมชื่อวาโล ทั้งเจอโปร เจอ hack กันไม่ไหว ไหนจะ NightMarket ที่ฉับไว เปิดทีไรของ บรรลัยกัน ก็นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากก่อนเอ่อ ก่อน เจ็ดจุดเก้า นะครับก็คือมันไม่เต็มนะครับ มันไม่ มันไม่เต็ม มันไม่เต็ม แปด นะครับ ก็เอ่อฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับใครที่อยากเปิด NightMarket แบบมีดวงนะครับ อย่าลืมไปท่องกรแปดก่อนนะครับ เผื่อจะได้ของดีๆแบบนี้นะครับ นี่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะ อืม เยี่ยมจริงๆ แม่งสุดยอดจริงๆ ตบมือให้ครับ โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ในช่วง free content ขอชื่อรายการอีกรอบนึง เราไป crop เสียงจากข้างหน้ามาเพราะว่ากูจำไม่ได้แล้วว่ากูท่องว่าอะไร ไป crop เสียงมา แล้วก็ตัดภาพดำขึ้นให้กดติดตาม แล้วก็กดคลิปต่อไป อืม แล้วก็เป็นขึ้นดำๆแล้วก็ขึ้น text ถ้าชอบฝากไอ้นี่นี่เทเทคไว้เออ นั่นแหละ แล้วก็ไป crop เสียงข้างหน้ามา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นแหละ นั่นแหละ เจอกันครับ NightMarket สุดจะเด็ดที่เห็ดหาย ตัวฉันนั้นน่ะหมาย skin สวย แต่ว่าโชคของฉันนั้นแม่งควย ถึงจะรวย แต่ก็ซื้อ skin ไม่ได้เอ่ย